ราคานะครับที่ผมปล่อยคันนี้จะเปิดราคา ผมเปิดราคาไว้ที่
คันนี้เนี่ยได้เป็นตัวเครื่อง 2008 ซึ่งแค่ที่วิ่งมาประมาณ 5 โลเนี่ยจี๊ดมากนะครับสำหรับ Body E36 นะฮะหัวโช้คก็โอเคนะครับ สวยนะครับ เครื่องเท่าที่ดูก็นิ่งๆเลยเสียงดีอาการดีไม่สะท้านนะครับ ไม่สะท้านนี่เดี๋ยวลองให้ดูช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเนี่ยพวกเนี้ยก็ใหม่หมดแล้วนะฮะพวกนี้นะฮะแท่นเครื่องนะครับ ยางต่างๆบูชต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จแล้วกัน เดี๋ยวไปลองวิ่งดูว่ามันจะไหลลื่นดีกว่าเดิมแค่ไหน วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ได้เจอกันนะครับ แล้วก็มาถึงนะครับ ก็เป็นหนึ่งในรถที่ผมมามีตั้งแต่เด็กๆมา แต่เป็น 4 ประตู แล้วก็ใฝ่ฝันมาตลอด เพราะมันก็เกินเอื้อมจริงๆสำหรับในยุคนั้นนะครับ 2 ประตู ก็เลยใช้ 4 ประตูมาโดยตลอด แล้วก็ใช้ 4 ประตูมาน่าจะไม่ต่ำกว่า 8-9 คัน ก่อนที่จะมาเป็นคันนี้ คันนี้ก็ได้มาแบบมีเรื่องราวนิดหน่อย ก็เดี๋ยวระหว่างทำรถไปอัดคลิปไป เราจะปรับเปลี่ยนกันยังไง เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ก็จะส่งสไลด์รถลงก่อน แล้วเดี๋ยวจะเอารถออกไปวิ่งลองดูนะครับ เติมน้ำมันลองวิ่งดู พอรับรถเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ออกมาวิ่งลองดู มาเช็คลมมาเติมน้ำมันดู คันนี้เนี่ยได้เป็นตัวเครื่อง 2008 ซึ่งแค่ที่วิ่งมาประมาณ 5 โลเนี่ยจี๊ดมากนะครับสำหรับ Body E36 นะฮะหัวโช้คก็โอเคนะครับ สวยนะครับ สีก็เป็นรหัสของมันเลย เดี๋ยวไปดูตอนกลางวันกันดีกว่าว่าสีมันจะเล่นไฟแพรวๆแค่ไหน แล้วก็เดี๋ยวต้องโดนเราเคลือบแก้วอยู่แล้วนะครับ ที่ร้านเราเองอยู่แล้ว คันนี้เนี่ยพื้นฐานที่สนใจตั้งแต่แรกก็คือเนี่ยฮะช่วงเนี้ย สภาพมันค่อนข้างดี เนี่ยฮะยางดีหมด เบาะภายในเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้านะครับนี่ปรับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้าได้หมดเลย ซึ่งเดี๋ยวผมอ่ะตั้งใจอยู่แล้วว่าผมจะเปลี่ยน เพราะว่าผมเตรียมเบาะ M เอาไว้ เบาะ M เอาไว้เดี๋ยวใส่เบาะ M กันชุดแต่งคันนี้ก็เป็น M แท้นะครับ ประตูดูกระจกก็เวลาปิดก็สไลด์ขึ้นตามแบบฉบับของรถ2ประตู กระจกยางหลังเนี่ย ผมทำรถพวกนี้อยู่ผมรู้นะครับ เรื่องพวกเนี้ยมันโคตรจะเสียเวลาแพงแล้วก็ต้องมานั่งรื้อกันกว่าจะทำพวกนี้ได้หรือเปลี่ยนพวกนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยอยากจะถ้าซื้อ2ประตูมาแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะแบบต้องไปนั่งเก็บพวกนี้มากเท่าไหร่เพราะราคาโคตรมหาโหดเลยครับ ก็ อันนี้เป็นล้อที่เขาให้มานะครับผมซื้อรถคันนี้ไม่มีล้อนะครับล้อเก่าเนี่ย ผมไม่ได้มานะครับก็มีการพูดคุยต่อรองกันแหละก็เลยไม่ได้ล้อมาเครื่องเท่าที่ดูก็นิ่งๆเลยเสียงดีอาการดีไม่สะท้านนะครับไม่สะท้านอยากจะทำคันนี้ให้ดีที่สุดเลยแล้วกันเพราะว่าอย่างที่บอกแหละว่าชอบจริงๆ E36 เนี่ยคงเป็นยาสามัญประจำบ้านแต่ว่าคันนี้เนี่ยพอมันเป็น2ประตูก็ยิ่งถูกใจเดี๋ยวค่อยดูพรุ่งนี้เลยผมเตรียมล้อไว้แล้วล้อเนี่ยเป็น AC ครับเตรียมไว้แล้วเบาะเตรียมไว้แล้วนะครับหลายๆอย่างพวงมาลัยก็เป็น M เอาใหญ่อยู่แล้วแต่ผมเตรียมตัวที่สภาพกิ๊บๆไว้เลยนะครับคันนี้เราจะมาเก็บกิ๊บๆกันนะครับอันนี้เป็น part แท้มาทั้งคันนะครับ นี้ก็ถึงเวลาแปลงโฉมนะฮะพอมาถึงเราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยช่วงลงช่วงล่างนี่ฟิตอยู่เพิ่งเปลี่ยนมาเลยฮะช่วงล่างพวกนี้เนี่ยถ้าเราใช้ดีๆเนี่ยเผลอๆอายุ20กว่าปีอะรถอะมันก็ต้องเริ่มมา maintenance แล้วแต่โชคดีที่คันนี้เขา maintenance มาแล้วทำให้เราพูดว่าได้อยู่ไปเลยยาวๆสัก10 ปีนะฮะแล้วก็เนี่ยฮะเบาะที่ผมเตรียมไว้เป็นเบาะตัวนี้นะครับแล้วก็ล้อนี่เป็น AC นะครับ2ชิ้นแล้วก็โช้คนะฮะโช้คตัวนั้นเดี๋ยวกำลังจะใส่เข้าไปเป็นสตาร์ทปรับเกียวนะครับ Silver นะครับ Euro Max Prime นะฮะเดี๋ยวรอดูจัดทรงให้หล่อๆดูว่าเมื่อคืนกับวันนี้เย็นๆใส่ของเข้าไปแล้วจะแตกต่างกันขนาดไหนอันนี้นะครับไม่ใช่ว่าภายในไม่สวยนะครับภายในก็สวยเป็นแบบเดิมๆแต่ว่าแล้วเรือนไมล์ที่เราจะสลับอันนี้เป็นเรือนไมล์เดิมนะครับเดี๋ยวเรารอสลับเป็นตัวเรือนไมล์2ชั้นเป็นตัวแต่งพวงมาลัยเดิมก็ M อยู่แล้วแต่ว่าผมอยากได้ความเนียนของเขาเรียกว่าความเนียนของงานมันตัวนั้นจะสวยกว่านะภายในก็ดูเดิมๆสวยๆนะครับเราอยากจะ up เท่านั้นเองซอกก็เดิมมากพวงมาลัยนะอยาก up เป็นตัวนี้ได้3สีตัว M เหมือนกันสวยกว่าเบาะก็ up เป็นตัวนี้ไฟฟ้าเหมือนกันแต่เป็นทรง M ตัดทรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะทรงก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะล้อใส่เรียบร้อยแล้วเบาะใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนี่ดูพวงมาลัยเรียบร้อยเบาะเรียบร้อยเป็นหัว Darth Vader นะครับ M3 นะครับทรง M3 นะครับนี่ภายในแล้วก็เนี่ยฮะ fitment ของคันนี้ล้อ 17 AC นะฮะเป็นไงฮะลงตัวไหมครับก็จะประมาณนี้นะฮะหลังจากที่เมื่อวานนี้เราได้ทำการเตรียมของยัดเข้าไปทั้งหมดวันนี้ก็ตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วได้ทรงประมาณนี้แล้วนะครับนี่เทียบกับอีกคันหนึ่งก็จะประมาณนี้2ประตูทำออกมาก็จะประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันว่าจะ up step ต่อไปอะไรผมก็กะว่าเดี๋ยวจะเก็บสีนิดหน่อยนะครับเพราะสีมันเดิมดีอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะขัดเคลือบแก้วลงแล้วก็นี่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนช่องไฟตัวนี้ช่องลมตัวนี้เป็นของ M แท้สั่งเบิกใหม่มาอยู่นะฮะเบิกของศูนย์มาเลยเป็นของแต่งนะครับสำหรับกันชน M แท้เพราะตัวนี้มันเป็นกันชน M แล้วก็ตรงกลางนี่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นตะแกรง M Euro เป็นซี่ๆห่างๆหน่อยแล้วก็จะเก็บภายในให้มันสะอาดให้มันเนียนหน่อยนะฮะเรื่องของภายนอกก็ลงจะเป็นเรื่องของขัดสีเคลือบแก้วเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็มีกำลังเช็คของแต่งของคูเป้อยู่ว่ามีอะไรจะพอมาเสริมมาแต่งได้วันนี้เลยพามาดูทรงก่อนว่าประมาณนี้นี่เดี๋ยวเราให้ดูช่วงล่างนะครับช่วงล่างเนี่ยพวกนี้ก็ใหม่หมดแล้วนะฮะพวกนี้นะฮะแท่นเครื่องนะครับยางต่างๆบูทต่างๆนะครับก็หน้าเครื่องก็แห้งๆนะครับ เดิมๆแห้งๆมีตรงนี้บ้างนะครับนี่พวกสายปั๊ม power เดี๋ยวเราเปลี่ยนนะครับ ก็ถือว่าช่วงล่างสมบูรณ์ครับคันนี้ หลังจากได้มาก็ไม่มีปราณีครับชุดใหญ่ครับช่วงล่างเขาทำมาแล้วหลายจุดแต่สิ่งที่เรายังขาดก็คือพวกซีลมีเยอะไหมอายุของซีลเขาเรียกว่าอ่างเครื่องอ่างเกียร์รถยุโรปเนี่ย20 กว่าปีมันถึงอายุแล้วผมเปลี่ยนใหม่เลยจะได้มา reset เริ่ม set zero ที่ผมเลยนะครับแท่นเครื่องนะครับแล้วก็ซีลอ่างเครื่องอ่างเกียร์กองเกียร์เฟืองท้ายจัดเต็มนะครับกำลังไล่กันอยู่ ใกล้แล้วนะครับน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเครื่องซีลทุกอย่างกรองทุกอย่างเลยถูกจับใส่เข้าไปหมดแล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้สลับใส่เลขแล้วด้วยเลขทะเบียนเนี่ยเป็นตรงรุ่น36นะครับกก36ก็เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จแล้วกันเดี๋ยวไปลองวิ่งดูว่ามันจะไหลลื่นดีกว่าเดิมแค่ไหนจากทำทุกอย่างเสร็จก็นี่ครับเราก็จะต้องมาไล่เช็คว่ามีอะไรที่มันซึมมันรั่วไหมแล้วก็ทำความสะอาดช่วงล่างไปเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ส่วนที่เราเสริมเข้าไปนะครับก็จะเป็นนี่ฮะเรื่องของตะแกรง M Euro แท้นะครับอันนี้แล้วก็นี่ฮะโลโก้ BM ตัวนี้นะครับที่ใส่เข้าไปแล้วก็จะไม่เจาะป้ายครับจะได้ตัวนี้ก็เริ่มหายากแล้วแต่เราฉีดไล่เช็คทุกอย่างโอเคครบก็น่าจะจบละแล้วก็เหลือเก็บรายละเอียดภายในกันต่อขัดสีเคลือบแก้วกันนะครับ วันนี้เราก็มาขัดชักเงาสีเดิมกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บความสะอาดเรื่องของภายในนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเคลือบแก้วกันอันนี้คือด้านหน้าที่เราใส่เข้าไปนะเป็นจมูกสีดำแล้วก็เป็นตะแกรง M Euro นะฮะพวกนี้ก็อาจจะเริ่มหายากขึ้นนิดนึงแล้วแต่ตัวนี้ผมเบิกใหม่มาหมดเลยพวกนี้นะฮะทั้ง3ตัวนี้เลยเบิกใหม่มาหมดเลยแล้วก็ออกไปลองรถครับหลังจากถ่ายของเหลวแล้ววิ่งลองแล้วหลุดอาจจะยึดไม่ดีนะฮะหลุดหายไปเลยเดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ทั้งคู่เลยแล้วกันเนาะตอนนี้ก็กำลังขัดยากันอยู่งานกันอยู่เนาะก็เดี๋ยวดูความใสความเงาหลังจากทำนะฮะนี้เราก็ได้มาเปิดท้ายด้านหลังดูนะครับเพื่อทำความสะอาดเนี่ยฮะดูเดิมๆเนียนๆแห้งมากครับแล้วก็ยังไม่มีสนิมเลยโดยปกติมีสนิมเล็กๆน้อยๆขึ้นไม่ต้องแปลกใจนะครับรถอายุขนาดนี้มีแน่แต่คันนี้โชคดีครับต้องเรียกคำว่าโชคดีดีกว่าว่าไม่มีเลยแล้วสวยมากครับห้องท้ายเดิมๆแล้วสวยนะฮะพวกนี้คือจุดสำคัญในการเลือกซื้อรถนะครับเดิมสวยนะครับแล้วยางดูครับคันนี้เปลี่ยนใหม่ทั้งคันนะครับเปลี่ยนมาใหม่ทั้งคันนะฮะ ไม่มีฉีกขาดเลยยางพวกนี้หลายหมื่นนะครับคือส่วนมากเราจะเลือกเปลี่ยนเป็นจุดๆแต่ถ้าแบบเปลี่ยนทั้งคันแบบนี้หลายหมื่นมากครับเนี่ยความสวยงามของยางอยู่ครบทุกจุดนะฮะ ใครที่ซื้อนี่ดูแผงหน้าแล้วโดยเฉพาะคูเป้อะไหล่แพงมากหมายถึงว่าเรื่องของยางนะครับอะไหล่อื่นนะพอใช้กันได้นะครับเนี่ยดูเราดูพื้นฐานรถเนี่ยสวยเดิมเนียนดีนะฮะไอ้พวกนี้เดี๋ยวเราลื้อไล่เก็บใหม่อันไหนที่มันกรอบแตกผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับก็จะประมาณนี้ทำกันไปเรื่อยๆนะครับอัพกันไปเรื่อยดูข้างหลังดูแผงลำโพงก็สวยนี่ก็ได้ทั้งความสะอาดภายนอกภายในแล้วนะครับสีเรียบร้อยแล้วสวยๆเลยนะนี่ห้องเครื่องนะครับก็แน่นๆเดิมๆสดๆเป็นเครื่องตัว 2008 นะฮะดูภายในครับภายในก็จะพยายามคงความเดิมๆไว้ก่อนแต่เดี๋ยวตรงนี้นะครับเราจะเปลี่ยนหัวเกียร์เป็นแบบบีบข้างให้มันคงเอกลักษณ์ของความเป็น E36 นะแล้วก็แป้นเกียร์มันเป็นลายไม้มาตรงนั้นเป็นลายไม้มาเดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่หมดให้มันเป็นคาร์บอนตรงนั้นส่งไปทำแต่แป้นเกียร์ผมส่งชุดอื่นไปทำละนะครับนี่ ภายในก็นะฮะ เก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้นะครับเบาะก็มาแล้วนะฮะเก็บงานหนังเรียบร้อยหมดแล้วนะครับอันนี้เป็นเบาะล่างนี่เบาะหลังก็จะมีโลโก้ M ตามนี้นะฮะพรมฟอกใหม่หมดอันนี้ที่เห็นเป็นลายๆเพราะมันเป็นเรื่องของนี่ฮะเรื่องของลายผ้ามันลายพรมมันแต่ตอนนี้หอมสดชื่นข้างในเนียนหมดละฟอกไปรอบที่2ได้แล้วแล้วก็ belt ตัวนี้เราทำสีเก็บนิดนึงตัวกด belt สีมันจะซีดเป็นเรื่องธรรมดาของเบาะอายุอานามขนาดนี้นะฮะแต่เบาะสวยงามละแผงประตูนี่จุดอ่อนของรุ่นนี้คือแผงประตูแต่อันเนี้ยแผงประตูสวยมากนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้ก็น่าจะ perfect ละด้านในในความคิดของผมนะเดี๋ยวรอดูใส่เข้าไปแล้วเดี๋ยวผมถ่ายเต็มๆให้ชม
และแล้วนะครับเรื่องก็บังเกิดขึ้นคือเมื่อคืนผมไปนอนดู reference จากเมืองนอกมีรถคันหนึ่งเป็นตัว 911 นะครับก็คือเป็น Porsche 911 เนี่ยมันทำสีเป็นสี British Racing Green ซึ่งออกมาค่อนข้างสวยมากเป็นสีเขียวเวลามองในที่ร่มก็เป็นสีดำเขียวเข้มๆจนเกือบดำแต่พอออกแสงดูเล่นไฟดีมากผมก็เลยคิดว่าอยากจะทำตัวคูเป้ของผมเนี่ยให้มันเป็นสีนั้นบ้างทั้งที่รถเนี่ยขัดเสร็จแล้วทำทุกอย่างแล้วลงล้อลงยางเป็น 17 เรียบร้อยหมดแล้วก็เกิดปัญหาขึ้นอีกจนได้นะครับสุดท้ายแล้วคือเราจะต้องส่งรถคันนี้ไปทำสีใหม่ใส่ part ด้านหน้าใหม่ถ้าผมมองจากทรงรถนะครับแล้วย้ายล้อ 17 ออกเปลี่ยนเป็นล้อ 18 ใหม่ทำท่อใหม่ใส่หางหลังใหม่ก็คือง่ายเรียกว่าจะพลิกโฉมรถคันนี้เลยจากเดิมที่เหมือนจะจบอยู่แล้วจะเสร็จอยู่แล้วสุดท้ายเลยผมเลยตั้งใจว่าเดี๋ยวคันนี้ผมจะส่งไปทำสีพอดีมีคิวว่างอยู่พอดีแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาล้อก่อนไปหาล้อลายที่ผมต้องการมาให้ได้แล้วก็ทำสีเสร็จก็จะมาทำล้อใส่ล้อใหม่ใส่ท่อใหม่ใส่หางหลังใหม่พร้อมทั้งใส่ลิ้นหน้าใหม่ก็จะประมาณนั้นเดี๋ยวลองดูว่าออกมามันจะเป็นอย่างที่ผมคิดไหมเพื่อนๆที่ดูก็ฝากติดตามตอนท้ายคลิปด้วยว่าจากเดิมๆเนี่ยที่เป็นล้อ AC เป็นสีน้ำเงินเนี่ยออกมาแล้วเป็นสีเขียว British Racing Green เนี่ยจะออกมาดีแค่ไหนเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันครับ
หลังจากเราเก็บงานรายละเอียดของพื้นเสร็จนะครับก็มาเข้าห้องพ่นนะครับแล้วก็ทำการถอดกระจกเพื่อให้ได้ละเอียดที่เนียนที่สุดเดี๋ยวพวกซอกพวกมุมตามนี้นะครับเราจะเป็นสีเขียวตามที่เราเลือกเลยนะครับถอดหรือพ่นกันแบบนี้เลยเพื่อให้มันได้รายละเอียดมากที่สุดนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จแล้วกันพวกคานพวกนี้จะกลายไปเป็นสีตามตัวรถตัวใหม่หมดเลยนะครับ ก็เป็นชิ้นส่วนนะครับที่เราแยกออกมาพ่นนะครับฝากระโปรงนี่ชุดแต่งนะครับแล้วก็เขาควายมา part ก็เป็น part แท้นะครับตัวนี้ตัวรถก็ขัดสีกันอยู่นะครับมาแล้วครับสำหรับ coupe ของเรานะฮะแต่ก็ยังไม่ 100% นะครับเพราะว่ายังต้องมีเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับใส่หางหลังใส่ลิ้น GT ด้านหน้านะครับแต่ดูสีครับนี่สมใจเลยถูกใจมากเลยคือจริงๆแล้วสีเขียวอ่ะมันเป็นตัว British Racing Green นะฮะแต่ว่ามันมองได้หลายมิติมากกลางวันสีหนึ่งกลางคืนสีเข้มแต่จะไม่มี มุกผมก็เลยเติมเข้าไปนิดนึงดูกลางคืนจะไม่เห็นเพราะผมให้เติมน้อยมากๆแต่กลางวันจะเขาเรียกพอมันเล่นแสงพอสวยๆนะครับก็เรียกว่ามันก็คงไม่ได้ตรงเบอร์ 100% เบอร์เนี่ยขึ้นตามสูตรเขาสีนี้นะฮะแต่ผมเพิ่ม metallic ไปหรือว่าเพิ่มมุกไปมันก็จบละมันก็ไม่ใช่เบอร์ของมันละแต่ว่าเราเอาตามความชอบเพราะรถเราและความสวยงามนะครับเพราะไม่งั้นมันจะเป็นเขียวด้านๆไม่เล่นแสงไม่เล่นอะไรเลยนี่นะฮะตอนเย็นก็จะเป็นสีนี้ตอนกลางวันจะเป็นอีกสีหนึ่งดูอ่อนกว่านี้เดี๋ยวไปอัปเดตกันแล้วกันผมจะใส่ลิ้นเพิ่มเปลี่ยนล้อนะครับแล้วก็ใส่หางหลังนะครับให้มันเป็นทรงแบบที่อยากได้นะครับลองเปลี่ยนโฉมมันสักหน่อย
ที่ทำสีมานะครับผมก็มานั่งไล่เก็บพวกคิ้วยางต่างๆนะครับยางตัวนี้เราเปลี่ยนใหม่หมดเลยใช้ของใหม่เลยตัวนี้แพงเอาเรื่องเพราะมันจะไม่เหมือนยางของตัว4ประตูตัวคูเป้ตัวข้างในมันจะเป็นเหมือนมีเนียมเพราะฉะนั้นถ้าเราดึงออกมามันจะเสียเลยทันทีนะครับยางต่างๆพวกยางซันรูฟเนี่ยแล้วก็กำลังไล่ยึดติดตั้งลูกยางต่างๆยางประตูต่างๆแล้วก็ไล่เก็บพวกคราบแป้งคราบอะไรต่างๆพวกนี้ให้มันเนียนให้มันสะอาดเพราะว่าการที่เราไปทำสีมาผมเชื่อว่าหลายๆอู่เลยเวลาทำมาชอบปล่อยคราบแป้งคราบอะไรไว้เยอะแต่ว่าพวกนี้เป็น process จากทางร้านเราแล้วเนี่ยฮะก่อนที่เราจะขัดสีใหม่อีกรอบนึงเห็นไหมมันจะมีรอยขนแมวรอยยังไม่สวยสีพื้นฐานนะดีแล้วแต่ว่าการเก็บงานมันต้องเก็บแบบคันนี้นี่ดูฮะนี่เป็นรอยผิวส้มเรานั่งขัดนั่งไล่รูปกระดาษทรายเบอร์ 1,500 เบอร์ 2,000 ไล่จนมันใสเนียนเป็นแก้วเลยครับแล้วเราค่อยขัดชักเงานะฮะมันจะได้แบบนี้เลยสวยอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือพื้นฐานของการไล่รถของเรานะครับแล้วนี่ดูรถแต่ละคันที่เราทำเพียบเลยตอนนี้ก็รอทำสีกันทั้งนั้นคันนั้นทำเสร็จแล้วนะครับคันนี้ทำเสร็จแล้วกำลังประกอบนะครับก็จะประมาณนี้นี่เราไล่เก็บกันหน้าหลังภายในจนครบก่อนที่มันจะจบขั้นตอนของเรานะครับ
วันนี้นะครับสปอยเลอร์ผมได้สั่งมาแล้วเป็นรุ่นแยกชิ้นแล้วผมก็ไปหุ้มคาร์บอน Kevlar นะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่กับคันนี้ดูทรงไว้ก่อนก่อนจะเปลี่ยนทรงแล้วเดี๋ยวไปดูล้อครับล้อคือตัวนี้นี่ล้อคือตัวนี้เลยขอบ18ครับอันเดิมเป็น17เดี๋ยวใส่ตัวนี้ไปแล้วลองจัดทรงกันดูใหม่เราเปลี่ยนไปเรื่อยครับจากที่เราทำสีเปลี่ยน part เป็นชุดแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ลิ้นหน้าเพิ่มเป็นตัว3 M3 GT นะครับมันจะมีชุดต่อ2ชิ้นก็ใส่ล้อใหม่เป็น18นะครับจากเดิมเป็น17ลิ้นตัวนี้ผมมีทำไว้นะครับผมมีทั้งกระจังหน้า M Euro แล้วก็ลิ้นตัวเนี้ยผมมีถ้าใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับที่ไลน์ของผมมี @ นำหน้า90 คานะครับเรามีพร้อมไว้เลยใครอยากได้นะฮะแล้วก็นี่สีจะออกมาประมาณนี้กำลังเก็บงานกันอยู่เดี๋ยวจะลงเคลือบแก้วเป็นยางใหม่เป็น18ล้อจัดทรงประมาณนี้นะครับถอยให้ดูทรงนี่ประมาณนี้ก็เตี้ยในระดับหนึ่งครับแต่ว่า fitment ก็สวยๆเลยเต็มๆใส่ยางอ้วนๆหน่อยกลมๆหน่อยคันนี้นะครับไม่บางจนเกินไปก็จะออกมาประมาณนี้เดี๋ยววันนี้จะติดฟิล์มเปลี่ยนฟิล์มใหม่ด้วยเพราะฟิล์มเดิมมันใสไปนิดนึงเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นออกใสแต่ออกเป็นสีเขียวให้รับกับโทนของรถคันนี้นะฮะก็เป็นสี British Racing Green นะครับที่เขาเรียกกันนะครับออกมาก็หล่อประมาณนี้ก็ผมก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ชอบนะครับสำหรับสีนี้ออกมาแล้วก็ถูกใจเดี๋ยวเราไปดูกันตอนเสร็จดีกว่า หลังจากทุกอย่างได้เสร็จแล้วนะครับ เรื่องของ part เรื่องของล้อเรื่องของยางนะครับ เราก็ได้ทำการขัดสีเก็บสีเคลือบแก้ว พร้อมกับเปลี่ยนฟิล์มฟิล์มเนี่ยกลางคืนอาจจะดูดำหน่อย แต่มองจากข้างในเนี่ยออกมาใสมาก แต่ก็ยังเห็นเบาะอยู่ลางๆนะครับ เป็นฟิล์มสีเขียว R50 ของไฮคูนะฮะออกโทนสีเขียวเลย ถ้าเห็นกลางวันจะสวยพอดี ซึ่งคันนี้ผมใช้ประจำวันด้วย บางครั้งที่ไม่ได้ใช้รถตู้รับส่งลูกก็จะเอาคันนี้ออกมาใช้ พอคันนี้ออกมาใช้เนี่ยฟิล์มก็เลยต้องการให้มันมีความเข้มขึ้นจากเดิมหน่อยจากเดิมมันใสมากจนเกินไปนะครับลิ้นหน้าเป็นตัว GT ตรงกำลังพอดีฟิตเปี้ยเลยนะครับด้านหน้านะครับตัวนี้เบิกใส่ใหม่นะครับเป็นโลโก้ของ BM แท้นะครับตัวนี้ซึ่งก็หายากมากๆแล้วตอนนี้นะครับพวกยางขอบยางต่างๆไล่เบิกใส่ใหม่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นยางกระจกด้านหน้านี่พวกเนี้ยเปลี่ยนใส่ใหม่หมดเลยนะครับนี่พวกเนี้ยใหม่หมดเลยสีเป็นเขียว British Racing Green นะครับล้อเป็น 18 นะครับใส่กับยางใหม่หางหลังนะฮะผมไปทำคาร์บอนเพิ่มชิ้นนี้เพราะเป็นหาง 2 ชิ้นแยกทำคาร์บอนมานะครับนี่ท่อเป็นท่อเดี่ยวทรงก็จะออกมาประมาณนี้ fitment นี่ดู fitment สุดๆเลยคันนี้เปี้ยนั่งสี่ไม่ติดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปออกงานสักนิดนึงจะขับไปเขาใหญ่วันนี้ก็เลยเอาคันนี้ออกแล้วก็ล้างทำความสะอาดก็จะประมาณนี้วันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูแบบเต็มๆดีกว่าว่าคันนี้ทำอะไรเข้าไปบ้างวันนี้ก็ถือว่า 98% ละที่เหลืออีก 2% ก็คือเดี๋ยวไปวิ่งดูคือจริงๆวิ่งใช้อยู่แล้วแต่ไปวิ่งดูว่าวิ่งไปไกลเรื่อง fitment อย่างนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับรถของผมเองนะครับคันนี้ E36 coupe ครับคือตัวนี้เป็นตัว 2 ประตูตัวที่ผมอยากมีมานานตอนเด็กๆคงเอื้อมไม่ถึงตอนเด็กๆเคยใช้ตัว 4 ประตูนะฮะแล้วก็ใช้ 4 ประตูมาเรื่อยผ่านมือมาน่าจะเป็น 10 คันจนตอนเนี้ยได้เป็นคูเป้มาแล้วก็อยู่กับผมมาน่าจะประมาณปีนึงละคันนี้หลังจากตอนแรกที่เป็นสีน้ำเงินก็ตั้งใจว่าจะไม่ทำสีเก็บเอาแต่สุดท้ายแล้วมันห้ามใจไม่ได้ครับไปดู reference จากเมืองนอกมาสีเนี่ยตัว British Racing Green เนี่ยมันช่างสวยเหลือเกินผมก็เลยได้จัดทรงใหม่เปลี่ยนล้อใหม่จาก 17 เป็น 18 นะครับตัวนี้เป็น 18 นะครับแล้วใส่ยางให้มันดูอ้วนดูหนาหน่อยนะครับแล้วก็เปลี่ยนสีใหม่ทั้งคันนะครับเรียกได้ว่าทำแบบให้มันพลิกโฉมเข้าไปเลยซึ่งคันนี้เติมลิ้นหน้าครับจากกันชนแต่งคันนี้นะครับกันชนคันนี้เป็นกันชน M แท้นะครับรอบคันเลยไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้า M สเกิร์ตข้าง M กันชนท้าย M แต่ผมมีเสริมกันชนหน้าลิ้นหน้า GT เข้าไปแล้วก็เปลี่ยนจมูกให้เป็นสีดำนะครับซึ่งรถคันนี้พอออกมาแบบนี้แล้วก็จะดูเรียบดูน่าใช้เพราะอันเดิมเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยมันก็ดูโอเคแหละแต่ว่าผมอาจจะไม่ชอบเองแล้วก่อนหน้านี้ผมมีทำสีแดงเคยใช้สีแดงเคยใช้สีดำไปดำมันก็ดูดีนะครับแต่ว่าดูแลยากหน่อยแต่ส่วนสีแดงก็ดูเฟี้ยวไปหน่อยบางทีก็รู้สึกเขินๆเวลาขับพอมาเป็นสีนี้ดูผู้ใหญ่ดูแลดีสุขุมนุ่มลึกดูแบบดูดีขึ้นเยอะในความรู้สึกของผมเนาะก็ไม่รู้ว่าใครชอบแบบผมบ้างหรือว่าอาจจะไม่ชอบสีนี้นะสีนี้ถูกเล่นด้วยมุกนิดนึงตอนออกแสงนะครับค่อนข้างดีนะฮะส่วนเวลากลางคืนก็จะออกเป็นโทนสีเข้มหน่อยดำหน่อยนะครับภายในเป็นเบาะเขาเรียกว่าทรงหัว Darth Vader เป็นเบาะ M นะครับแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยที่เห็นมาต้นคลิปก็เห็นแล้วว่าทำกันเต็มทั้งระบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องช่วงล่างเรื่องของของเหลวต่างๆซีลตรงไหนรั่วเก็บจนหมดแล้วนะครับเปลี่ยนหม้อพักมาลูกหนึ่งหม้อเก่าผุแล้วตามอายุของมันนะครับหางหลังผมใส่หางหลังทรงไม่สูงจนเกินไปแต่ก็ไม่เตี้ยมากแล้วก็มีการทำคาร์บอน Kevlar เพิ่มนะครับในจุดของหางหลังทรง จัดแล้วประมาณนี้นั่ง 4 คนไม่มีติดครับ เพราะไปงานแลนโชว์มาแล้วล่าสุดพ่อแม่ลูกอีก 3 คนของกระเป๋าเต็มเป้เต็มกระบะเต็มฝาท้ายหลัง เพื่อที่จะไปนอนค้าง 1 คืนที่เขาใหญ่วิ่งมาแล้วเรียบร้อยไปออกงานเรียบร้อยไปโชว์งานมาแล้วเรียบร้อยครับสบายเป็นเครื่อง 2008 อัตราเร่งนี่จี๊ดมาก แล้วก็ลืมบอกข้างในมีพวงมาลัย M ด้วยช่องแอร์ก็เป็นตัวพิเศษตัวที่ผมหามาได้ก็คือตรงกลางเนี่ยของรุ่นเนี่ยช่องแอร์จะปรับได้อันเดียวแต่เนี้ยสามารถปรับไปข้างหลังคนหนึงและแยกมาทางคนขับได้คนหนึ่งซึ่งผมแทบไม่ค่อยเห็นในรถรุ่นนี้เลยนะฮะเรียกได้ว่าพอเป็นรถเราเองอะเราก็ค่อยๆทำไปเก็บไปจนหมดจนสุดท้ายแล้วมาปิดท้ายด้วยการเปลี่ยนฟิล์มครับเป็นฟิล์มออกสีเขียวหน่อยแล้วเข้มขึ้นมาหน่อยเพราะว่าใช้อยู่ประจำมันรู้สึกร้อนและก็เคลือบแก้วลงไปก็เป็นอันจบเท่านี้ครับสำหรับรถ BM E36 ชุดแต่ง M3 เป็นตัวคูเป้ของผมนะครับเครื่องก็ยังเป็นเครื่องเดิมอยู่ที่เป็นเครื่อง 2008 นะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนไปเป็นเครื่อง M อะไรเพราะว่าเน้นใช้งานดีกว่าแล้วก็ไม่อยากถลำลึกไปมากกว่านี้เพราะถ้าไปเปลี่ยนเครื่อง M ต้องจบเป็นล้านแน่เลยคันนี้ถ้ายังไงก็แล้วแต่นะครับทรงออกมาประมาณนี้แล้วนะครับผมอะรู้สึกว่ารถอะเริ่มเต็มบ้านแล้วเต็มไปหมดเลยตอนนี้ใครสนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของนะครับเราทำคลิป restore ให้ดูด้วยปล่อยด้วยในทีเดียวเลยราคานะครับที่ผมปล่อยคันนี้จะเปิดราคา ลิ้นพันกันพอจะขายแล้วรู้สึก รถยังใช้อยู่ทุกวันบางวันไม่ได้ใช้ไปขับรถตู้ก็จอดไว้ในร่มอย่างดีนะครับคันนี้พนักงานผมทุกคนจะรู้มากว่าผมรักมากๆนะครับเพราะเป็นรถในฝันของผมแต่ว่าเมื่อเรามีเป้าหมายใหม่หรือเมื่อเรามีรถเยอะๆ บางครั้งมันก็เป็นภาระได้สำหรับคันนี้นะครับใครสนใจนะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 650,000 บาทครับนะครับใครสนใจเอาแบบรถจบๆ complete อย่างเงี้ยไปใช้หล่อๆเลยแล้วเป็นตัว2ประตูคูเป้ 650,000 บาทครับเอาเป็นว่าผมอยากขายราคานี้แล้วกันผมทำออกมาอย่างนี้ผมมั่นใจว่าราคาเนี้ยมันไปได้ใครชอบจัดไปไม่ชอบไม่เป็นไรครับผมใช้ต่อผมไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนเงินอะไรเลยผมแค่ว่าทุกอย่างมันมีราคาของมันมันมีทุกอย่างมันบอกเรื่องราวของมันใครดูตั้งแต่ต้นคลิปหรือเห็นราคาแล้วย้อนกลับไปดูใหม่ว่าผมทำอะไรกับคันนี้ไปบ้างแล้วคุณซื้อรถมาเดิมๆมา 500,000 กว่า 600,000 แล้วมาทำอย่างนี้ไม่มีทางครับไม่มีทางได้ยิ่งผมมีร้านผมเองค่าแรงผมเองทุนผมเองทุกอย่างผมขายในราคานี้ผมว่าเลยคุ้มสุดๆนะครับสำหรับคนที่ได้ไปใครสนใจ 650,000 บาททักมาได้ที่ไลน์ของผมมี @ นำหน้า90 คานะครับหรือเบอร์โทรของผม 0904290471 โทรมาพูดคุยเรื่องรถคันนี้ได้เลยหรือจะทักเข้ามาได้ที่ไลน์แอดเพื่อขอดูรูปเพิ่มเติมนะครับมี @ นำหน้า90 คานะครับไลน์ @ นำหน้า90 คานะครับก็ฝากคลิป restore อย่างนี้ไว้ด้วยใครยังไม่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากไว้ด้วยครับ Wheelspec ของเราจัดเต็มทุกอย่างครับวันนี้มา รีวิวลูกรักแล้วก็ถือโอกาสบอกราคากันไปเลยเผื่อใครสนใจครับสวัสดีครับ